นี่สองดอกครับ
สองดอกบ่
แม่น
มองหัน ลืมทายพี่น้องได้บักหลายดอกนึง
เออนี่ครับ เอามาหาเรื่องไทยว่าพุ่ม
แมน
โอ้ยขาเห็ด
พออีกแล้วพี่น้อง อุ้ยเห็ดนั่นแหละ
แม่นอยู่บ่
แมนแมนมาต้นเห็ดนั่นแหละ
อีหลีบ่
แมนแมน
เออมีสีม่วงๆเนาะ
แมน สวัสดีครับพี่น้องสุภสุคนครับวันนี้ก็มาพอกับผมครับบ่าวพุ่มครับ
สวัสดีครับ บ่าวต้นครับ
มื้อนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นสิพามาเลาะหาเห็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
แม่นครับผม
หลังจากฝนตกหลายมื้อแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ไม้ไหม
มามื้อนี้เอามาปลาไง
ปลา มื้อนี้ไปสามปลาแล้วครับพี่น้องบ่พอ
<laughs> มาสิมาไหนมาไหนอยู่ป่านี่
เบิ่ง เบิ่งมา มาเบิ่งอยู่ป่านี่เนาะพี่น้องสิสิหมานบ่ผมกับบ่าวต้นไปกันเลยครับพี่น้อง
แม่นครับ ไปเลยครับ
ไปกันเลยครับ
เห็ด
เห็ดดินครับ
เห็ดดินเห็ดดินไงเนาะบ่แม่นแม่นบ่
เห็ดดินไง แม่ ตัวนี้เห็ดดินครับเห็ดดินสองดอก
แม่นครับ
หาแนวห้องครับ ใส่กระตาว่าต้น
ครับ
พอเห็ดทานพี่น้องเจอเห็ดทาน นี่นี่ครับ ป้าบ่ายผมครับพี่น้อง สวัสดีนะ <laughs> เพื่อนอายกล้องครับพี่น้องนี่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  ไอ้ล่ะคือบ่เห็นในทาน นั่นนะครับพี่น้องในทาน
สองดอก
สองดอก
เห็ดทานอย่างนี้ไหมทานไง
ทานไงบ่
เฮ็ดจังล่ะครับบัดนี้ครับ
อืม นี่ครับ
เก็บเลยเก็บเลยนี่ของอ้ายผมครับ
เฮ็ดหยังรูปแนวนี้
ให้ทานมันบ่
บัว
แม่นอยู่บ่ เอาใส่กระตา
เฮ็ดหยังบ่อะคือเหนียวต่อยตัวอยู่
<laughs> อย่างครับบ่ นี่ครับโอ้ยเฮ็ดทานเฮ็ดออกหนาแรงครับพี่น้อง อืมเลาะหาไปน้ำกันครับ นี่ครับเห็ดกอ ดอกน้อยๆ
เห็ดเห็ดแดงเห็ดก้อนมั้ง
เห็ดแดงเนาะ
อืม หาเที่ยว
ผู้ผู้ดอกหนึงว่าต้น
ไหน
ผู้ผู้ดอกหนึง เห็ดดิน
อืม นี่จะได้ได้ไปไหนเนาะ นี่ครับ
แต่ว่าอ้ายเพิ่นได้บ่หลายแม่
อืม
แต่จะให้ทาน ตามพี่น้องหาเคลียร์ไปนำกันครับ พออีกแล้วพี่น้อง อุ้ยเห็ดนั่นแหละ
แม่นอยู่บ่
แม่นแม่นมาต้นเห็ดนั่นแหละ
อีหลีบ่
แม่นแม่น
เออมีสีม่วงๆเนาะ
แม่น มองว่าดอกสองดอกพี่น้อง
แม่นมันออกมาทางไหนนี่
ดอกว่าได้หลาย
ที่ไหน
โอเคเป็นจีน้อยๆโอ้กำลังเป็นจีน้อยพี่น้อง
อืม อืมอืม มันจีหน่อยครับลุง
นั่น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 
พี่พี่พี่
อุ้ย
พี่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 
โอ้ย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
มาเลยพี่น้อง ขออนุญาตเคลียร์ด้วยครับพี่น้อง บ่เคลียร์กับบ่พอ
บ่เคลียร์บ่เห็นใบไม้มันหนา
อ่ะใส่กระต้าบ่สุด
นะครับ
โอ้
แบบนี้
บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นก็เลาะหาไปเรื่อยๆครับพี่น้องแต่บ่าวต้นเขาได้ยักดอกแล้ว
นี่ครับได้สี่ห้าดอกครับ มีแต่เห็ดดิน
มีแต่เห็ดดินพี่น้อง
ก็เห็ดนาแหล่สองดอก
กับเห็ดนาเล ครับพี่น้องหาไปนำกันครับ ปลากะสีชุ่มช่ำในจักหน่อยอีกจักหน่อยมันก็แห้งแล้วครับ หาน้ำเป็ดแปดแน่เนี่ยพี่น้อง เห็ดทานออก มองหันก็ได้เห็ดทาน
แม่นครับ เราได้หลายดอกอยู่เด้อเนาะ
บ่าวต้นพอเห็ดทานครับพี่น้อง ได้ดอกบ่าวต้น
เห็นอยู่นี่สองดอก นี่
นี่เห็ดทานพี่น้อง
นี่
อืมแม่นบ่ล่ะแม่นแม่นเห็ดทาน
แม่นบ่ยะ แม่นบ่แม่น
แม่น
อันนี้เห็ดถ่านแกบเขาบ่เขาบ่กินกัน
แม่นบ่ แม่น
แม่นบ้านเราบ่ค่อยกิน
อ๋อเห็ดทานแก็บ
เห็ดถ่านแกบกินได้อยู่แต่ว่าบ้านเราบ่กินแหม
อ๋อ
อืม
บ่ได้กันพี่น้อง
บ่ เห็นว่าเขาเจ้าเคี่ยวบ่แม่นเขาเจ้ากินอยู่แต่บ้านเราบ่ค่อยกิน
หมาแต่เห็ดดินพี่น้องเอ้ย
เห็นละดอก
มองว่าดอกสองดอก เห็ดดิน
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 เห็ดดิน เห็ดดินขาว
แม่น ไปพี่น้องหาไปนำกัน เห็ดดินขาวมั้งหัน ปลานี่หกหกพี่น้อง
มองละดอก
อืม
มันออกมาให้ในโคบไหม
มองว่าดอกสองดอก
อืม
เห็ดดินอีกแล้วครับพี่น้อง
มานี่เป็นมือเลย
นี่เป็นหมูเลย
อุ้ยขามันไหม
ขาใหญ่เนาะ
อืม นี่ดอกนี่ อู้หู
แม่นให้ไข่บ่บ่าวต้น
อืม บ่แม่นเห็ดดินใหญ่ โอ้ นี่ครับ อ๋อ
เฮ้ย
อืม
ยังมีอีกบ่
บ่รู้กัน ย่างย่างระวังเอา โอ้ขามันไง
เฮ็ดหยังก็บ่กัน
เห็ดดิน
เห็ดดิน
น่าจะเฮ็ดหยัง
เห็ดขาวเจ้าละ
เห็ดขาว ไปเบิ่งเจ้า
มันก็นะ
อืมมีแต่เห็ดทานพี่น้อง
หาเฮ็ด
พี่น้องไปเบิ่งเห็ดยูคา นี่ออกมาจากป่า หุ่นดงอยู่ข้างหลังพี่น้องนี่ มันติดกับหน้าเขา ไปล่ะ
มันก็ต้องขึ้นไหม
เฮ้ย
ปีมันก็ต้องขึ้นนี่
แม่นบ่
นี่นี่
นี่พี่น้องกำลังขึ้น
เจะสิเอาอยู่ จะสิเอาบ่
เฮ้ย
เจ้าสิเกะเอาเอาบ่
เอาอยู่
เอา นี่มันนี่ไว้แต่มันใหญ่โอ้ยอย่างไร
อืม ย่างหลายพี่น้อง โอ้ย เต็มคู่หน้าเลยพี่น้องโอ้ย โอ้
โอ้ย
ยเห็ดขมพี่น้องเห็ดขม
นี่ของแกงแซ่บๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเพิ่งอีกทางหนึ่งพี่น้อง จังบ่บัง โอ้
ของแซ่บเลยพี่น้อง
มันดอกงามเนาะ
ดีป่ะ
โอ้
อืม
อืม
พี่
ไปไป โอ้พี่น้องได้แกงนึงแล้ว เนาะมันก็แท่หน้าพี่น้อง
เราแล้วแท้นะ งานน้ำกลนแต่เบาพุ่ม
ให้บอก ฝั่งนี้มีมั้ยเนาะ
หาหาเบิ่งข้างบนน้ำนะ
นั่นครับ
นี่สองดอกครับ
สองดอกบ่
แมน
มองหัน ลืมทายพี่น้องได้บักหลายดอกนึง
อึ๊บนี่ครับ เอามาหาเรื่องถ่ายว่าพุ่ม
แมน
โอ้ยขาเห็ด
โอ้ ย
ครับ
ขาวใหญ่ ได้ทั้งเห็ดขมได้ทั้งเห็ดบกขมพี่น้อง อ๋อครับ
ให้ทานยังไง
อ้ายเพิ่นเอาให้
ทานแกบ
<laughs> ทานแจบบ่
เอาทานกับทานตัวนอกว่ามัน
เออมุข่อยบ่กินนี่
อืมเอาใส่ไปเลย
มันบ่กินมันจะไปอย่างหวาน
ว่าทานแจบบ่เคยกินปานใด
จำพูดแล้วก็กิน
อืม
มันก็ไปอย่างหวาน
ฮะ
มันจะไปอย่าง
ถ้ากินก็ได้
เขาจะเอาไปหนึ่งกินอยู่เลย
มันก็หนึ่งแซ่บด้วยล่ะ
อืม
อุ้ย
กูปาดตีนออกบ่ดอกว่าเอ้ย
อืม
นั่นบ่
หรือเปล่าเนาะ
กูปาดหยังกูปาด
เฮ็ดทานแจบบ่นี่
ทานดำนี่ล่ะพุ่มหนึ่งก็ดำนี่ล่ะ
แม่นบ่
<laughs>
<laughs>
อืมเห็นดูค่ะ
อืม ไปมานี่ โอเคครับพี่น้องแล้วครับเฮ็ดที่ได้มื้อนี้ ได้เพิ่นก็แบ่งให้นำเพิ่นบ่เอานะครับ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ปลาพุ่งกับปลาต้นขอกลับไปก่อนครับ
ครับผม
มื้อนี้ไปสามปลากับบ่บ่บ่พอจากดอกพี่น้องมาจบที่ปลาที่สาม
สิเที่ยงแล้ว นี่ครับ
โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับปลาต้นขอฝากไว้สำหรับนี้นะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ